สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะแบบว่าสนามบินแตกเหมือนกันเนาะ
ช็อกค่ะ เพราะว่า2 วันที่แล้วหนูยังถามพ่อแม่ ถ้ามีแค่10คนมาก็ยัง happy อยู่เลย แต่ว่าวันนี้ตอนเข้ามาสนามบินคือจะได้เจอหลาย ๆ คนได้ยินเขาเรียกชื่อเราก็ happy แล้วก็ภูมิใจแล้วก็ so honored and so grateful at the same time to be able to be in this position.
แล้ววันนี้พิเศษมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ขับรถมาเองเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาสาย เพราะว่ามีlast minute problem แต่ว่าขับรถมาเองค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยากไปจักรวาลเราก็ต้องไปเอง
ทำไม
เรียกว่าสร้างตำนานขับรถไปจักรวาลอย่างนี้ป่ะ
<laughs> ขับรถไปจักรวาลค่ะ
ทำไมแอร์ถึงเลือกถือตัดสินใจในการขับรถมาเองครับ
เพราะว่าแอนจริงๆแอนชอบขับรถอยู่แล้ว แล้วเห็นว่าโอเคถ้าเราอยากไปในเวลาที่ค่อนข้างตรงก็ขับไปเองดีกว่า เลยสลับที่กับพี่เขา
อ๋อ
ใช่เหมือนเขาพี่เขาเออน้องน้องคนขับรถตื่นเต้น
คนขับรถ
เลยไปบอกว่าโอเคเดี๋ยวขับเองไม่เป็นไร
เป็นการตื่นเต้นกับความสวยสะพรึงของเราไหมคะหรือว่า
<laughs> คงไม่ค่ะคงไม่ค่ะ
แต่
เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเอ้ยวันนี้มันเป็นวันสำคัญแล้วเราได้ขับรถมาเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ วันนี้เป็นวันที่สำคัญมากสำหรับแอนมันเป็นจุดแรกสำหรับ journey ใหม่ของแอนที่แอนจะได้จับมือทุกคนไปสู่จักรวาลด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วเหมือนแบบมันเป็น it's like a sign that ต้องขับมาเอง เพราะว่าเราต้องไปเอง เราต้องไปคว้ามงตัวด้วยตัวเอง แล้วทุกอย่างที่เราอาจจะคิดว่าเป็นอุปสรรค อาจจะเป็น path ใหม่สำหรับเราที่จะสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง
กับลุคนี้ไปสับขาหลอกยังไงครับแอน
อะไรนะคะ
ก็คือเปลี่ยนชุด
มีการเปลี่ยนชุด
ยังไง
อ๋อขับมาถึงเปลี่ยนแล้วก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อ
รถก็ต้องขับชุดก็เปลี่ยนเองด้วยเหรอลูก
<laughs> ต้องทำทุกอย่างเองค่ะ
ทำไมถึงเลือกตัดสินใจในการแบบว่าเป็นลุคแรกของการที่มาเจอแฟนๆที่สนามบินครับกับลุคนี้ครับ
ค่ะ ก็สำหรับแอนใช่ไหมคะทุกอย่างที่แอนทำแอนทำด้วยมีความหมาย
ครับ
แล้วแอนได้บอกทีมว่าแอนอยากถ้าแอนต้องใส่อะไรแอนอยากใส่อะไรที่มีความหมายอยากมี story เลยแอนบอกว่าอยากใส่ผ้าไทย เพราะว่าเราไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยของคนไทย วัฒนธรรมของประเทศไทย แล้วถ้าเราไม่ใส่ชุดไทยเราจะ carry our country, like how are we gonna do that? แล้วก็มีในสไตล์ของย่าโมที่เป็น like across
อ่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ตะเบง
ตะเบงมามานใช่ค่ะ
ตะเบงมา เออใช่
อีกทีนึงตะเบงมา
ตะเบง
เออตะเบงมาเออ
ตะเบงมาน ค่ะ ก็อยากให้ทุกอย่างมี story ว่านี้คือ this is a battle for us, but it is a journey that we will go through together.
เราเมื่อคืนแพ็คกระเป๋าจึงถึงดึกเลยมีเวลาพักผ่อนใช่ไหมครับสำหรับตัวแอน
อยู่แล้วค่ะ ทุกอย่าง everything is worth it in the end.
เช็คความพร้อมสำหรับอ่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะไปไมอามี่ก่อนเลยต้องแพ็คของเพิ่ม
ครับ
หน้าผมเองไหม
ขย่มเองหรือเปล่า
<laughs> touch up เองค่ะ <laughs> ถ้าอะไรนะ ถ้าแต่งเองอาจจะถึง late กว่านี้นิดนึง
เออเห็นว่าก่อนหน้านี้ที่จะเป็นวันเนี้ยตัวแอนได้มีพาคุณแม่ไปนั่งสมาธิทำไมถึงเลือก่ที่จะทำแบบนี้ครับ
ใช แอนเชื่อว่าในเวลานี้ใช่ไหมคะ เรามีกระแสเยอะ แล้วก็มีหลายอย่างที่กำลังวนอยู่ในหัวเรา แล้วแอนเป็นคนที่คิดเยอะอยู่แล้ว ก็แอนต้องไปที่ที่แบบ center ตัวเอง แล้วคุณแม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธินะแล้วแอนก็แบบโอเคโอเคไม่เคยไป แล้วเมื่อวานคือแบบ มันต้องการเวลาที่อยู่กับตัวเอง แล้วก็บอกตัวเองว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นของ you แล้ว you จะทำยังไง you มาจากไหน you have to be grateful for your journey and you have to be a fighter for the
ครับ
journey to come also.
หนูเซอร์ไพรส์ไหมที่แฟนๆมาแน่นสนามบินขนาดเนี้ย
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
เออ
<laughs> ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาวันนี้เราก็สละเวลา
เออ
มาหาแอนแล้วก็มาเชียร์ให้แอนนะคะ แต่ว่าแอนอยากให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้แอนไม่ได้มาเป็นแอนคนเดียว แต่แอนมาเป็น Thailand ซึ่ง Thailand is everyone here, everyone up here.
ค่ะ อืม
<laughs> แอนวันนี้แอนยืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าทุกคนที่มาวันนี้แล้วก็ที่ support แอนที่อยู่ที่บ้านที่มาไม่ได้ก็เดี๋ยวแอนจะจับมือไปด้วยกัน
แอนครับ
บอกว่ามีเรื่องกังวลหลายเรื่อง จริงมันมีเรื่องอะไรบ้างที่แบบเรา
นี้
ไม่ค่ะก็ธรรมดาตอนเราไปมีการแข่งขันแล้วก็โอเคเราก็ต้อง
อืม
make sure ว่าทุกอย่างที่เราเตรียมตัวมันต้อง perfect แล้ว เราต้อง 100%แล้วเราไม่ควรที่จะ doubt ตัวเองหรือว่า second guess ตัวเอง
ครับ
ใช
ความพร้อม
่
นั่งสมาธิเสร็จแล้วเป็นรู้สึกสบายใจหรือว่าโล่งขึ้นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
โล่งแล้วก็ light แล้วก็ free ด้วยค่ะ เหมือนแบบ emotion ทุกอย่างที่แอนได้ เก็บไว้ในตัวมันออกมาในการหายใจ
ครับ
แล้วมันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ healthy สำหรับสุขภาพจิตของเราด้วย
ครับความพร้อมของแอนณตอนนี้บอกให้กับแฟนๆนางงามได้ชื่นใจตอนนี้หน่อยครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
1 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าหลานย่าโมโกจักรวาลค่ะ
คือแฮชแท็กนี้ต้อง
ใช่ใช่#หลานย่าโมโกจักรวาลค่ะ
ครับแอนกำหนดการที่เราคุยกับกองทีเอ็นเราจะเข้ากองวันไหนอะไรยังไงอะครับแอนพอจะบอกให้กับแฟนๆนางงามได้รับทราบหรือติดตามมาได้ไหม
เดี๋ยวเข้ากองวันที่ 3 พฤศจิกค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะบินไปเอลซัลวาดอร์คิดว่าวันที่ 31 หรือว่าวันที่ 1 ใช่ค่ะ
อืม ครับ
การ
เราได้ทำการบ้านดูคู่แข่งประเทศอื่นๆบ้างไหมประเทศไหนน่ากลัวที่สุดในสายตาแอน
จริงๆแอนไม่ได้ไปเปรียบเทียบตัวเองกับเขา เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ empower แต่ละคนแล้วแพลตฟอร์มของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ว่า คู่แข่งที่ แอนเห็นว่าเป็นคู่แข่งมากที่สุดก็คือตัวเองค่ะ เพราะว่าทุกวันเราต้องดูว่าเราดีกว่าเมื่อวานหรือว่าวันก่อน แล้วว่าเราจะพัฒนาตัวเองในด้านไหน เพื่อที่จะไปสู่ความฝันของเรา
ค่ะการไปครั้งนี้หลายน้องแอนทราบใช่ไหมคะว่าหลายคนแบบว่า
ความหวัง
หวังกับน้องแอนไว้เยอะน้องแอนจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงบ้าง
เยอะมาก
ถ้าถามว่ากดดันไหมกดดันอยู่แล้วค่ะ แต่เพราะว่าแอนรู้ว่าหลายคนคาดหวังแต่แอนรู้ว่าทุกคนหวังดีด้วย แล้วแอนไม่ได้เอาความกดดันมากับแอน แต่แอนเอาความหวังดีมา แล้วจะเป็นพลังบวกที่แอนเอาไปบนเวทีด้วย
การเข้ากอง Miss Universe ไปในฐานะความเป็นแอนโทเนียไทยแลนด์แล้วก็มีอะไรหลายอย่างอยู่ข้างหลังเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างสำหรับตรงนี้ คำถามยาวไปไหมแบบไหมแบบไหม
<laughs> ไม่ค่ะแอนเชื่อว่าทุกอย่าง everything happens for a reason and แอนเชื่อว่า if it's meant to be, it will be แต่แอนจะทำให้ดีที่สุดทุกวัน แล้วก็จะทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวแอน แล้วก็ความสามารถแล้วก็ความพัฒนาของแอนค่ะ
เรื่องที่จะทำให้แฟนนางงามว้าวตลอดการประกวดที่เตรียมไปพอจะ spoil นิดนึงได้ไหมคะชุด การเดินหรือว่าอะไรบ้าง
เออ
ถ้าถามว่าการเดินอยากให้ทุกคนจำไว้เรื่อง back to basic ไม่เยอะแต่ไม่น้อย แต่ว่าทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากจุดหนึ่ง
เออ
ไม่ได้ตีลังกาค่ะ <laughs> ใช่ไม่ต้องห่วงค่ะ
จะไม่ได้ตีลังกา
เออ
แต่ว่าอยากให้ทุกคน just enjoy
อ่า
เออ
ค่ะมีคน
แล้วชุดประจำชาติที่เป็นแฟนๆลุ้นเราจะปล่อย
ประจำ เราจะเห็นพร้อมกันไหมคะหรือว่าจะมีการ
ของ ยังไงครับ
spoil
เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนลุ้นไว้ค่ะ
แต่รับรองว่าอันนี้คือสวย
ส่วนชุด
สวยอยู่แล้ว
อย่างที่แอนแบบเหมาะกับตัวหนูแน่นอน
เหมาะกับตัวแอนแล้วก็แอนเชื่อว่าในเรื่องของมันเป็นโชว์ใช่ไหมคะ มันก็จะว้าวคนทั่วโลกด้วยค่ะ
มีชุดสีมงคลขึ้นเวทีไหมคะ
สีมงคล ดูได้ดูชาร์ตมงคล
ต้นอะไรไหม
มีค่ะ แต่ว่าหนูจะไม่บอกเพราะว่าแปลว่าถามเรื่อง final ใช่ไหม
ทำไมรู้ทันนะ
<laughs> เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะคะ ชุด prelim กับ final สวยแน่นอนค่ะ
สีมงคลเนาะ
ไม่รู้ค่ะ
มีไปขอพรที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
มูเตรูไหมลูก
ย่าโมค่ะ แอนนับถือย่าโมอยู่แล้ว แอนอาจจะไม่มีเวลาไปหาท่านแต่ว่าแอนได้ส่ง ความหวังแล้วก็พลังให้เขาแล้วก็เอาเขามาด้วย
ส่งความ ครับคุณแม่ว่ายังไงบ้างให้กำลังใจในตัวลูกสาวคนนี้ยังไงบ้าง
คุณแม่ใช่ไหมคะก็คุณแม่ภูมิใจ
ใช่
happy ค่ะ ก็บอกให้ทำเต็มที่ทุกวันไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นจะพูดอะไร คนอื่นจะคิดอะไรก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
โอเคไหมอ่ะ
ส่วนแม่ปุ้ยว่าไงคะวันนี้มีอะไร
ก็
spoil ไหมคะ
โหมจะบอกว่าตลอดนับจากวินาทีเป็นต้นไปนะคะ
พี่แอนเคย
ก็จะทำมอบความสนุกความมันให้กับคนไทยทุกคนค่ะ ให้สายสะพายไทยแลนด์ของเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ต้องกราบขอประทานโทษนะคะ วันนี้มาช้ามากเพราะมีอุบิเหตุนะคะ
ไม่เป็นไรแม่
ค่ะ
เออ
ค่ะก็
แต่ว่าก็ได้ตำนานนะคะแม่
ได้ตำแหน่ง <laughs> มองหน้ากันแล้วบอกว่าลงไปขับเลย
เออ
เป็นนางงามจักรวาลต้องทำได้ทุกเรื่อง
อ่ะให้แม่ก่อนไหมให้แม่ฝากถึงแฟนๆนางงามที่
ให้แม่ก่อนฝาก แฟนๆชาวไทย
ค่ะ
กำลังรอเชียร์น้องแอน
ก็เชียร์กันให้หนักเลยนะคะ อันไหนที่เป็นโหวตฟรีเนี่ยเข้าไปโหวตเลยค่ะโหวตให้ไทยแลนด์นำโด่งเลย วันนี้เนี่ยเราทำเต็มที่เพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยค่ะ เราจะเผยแพร่ความงามในทุกมิติของไทยแลนด์ของเราค่ะ
อ่ะสุดท้ายเลยแอน
น้องแอนให้ฝากให้คนไทย
มีอะไรจะพูดถึงหรือฝากให้กำลังใจคนที่กำลังเชียร์หนูอยู่นะตอนนี้ที่มาที่นี่แล้วก็ติดตาม โอเค
ค่ะก็ฝากทุกคนติดตาม Miss Universe ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปโหวตในแอปของ Miss Universe ของ CI Talks แล้วก็แฟนโหวตด้วยนะคะ ฝากส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้แอนนะคะ แอนจะทำให้เต็มที่ทุกๆวัน แล้วก็อยากให้ทุกคน เอาแอนเป็นตัวอย่างว่า ถ้าเรามีความฝันเราควรที่จะตามมัน เราไม่ควรที่จะจำกัดความฝัน เพราะว่าเราคิดว่าเราจะไม่ถึง แล้วถ้ามีวันไหนที่เราไม่มั่นใจในตัวเอง อยากให้ทุกคนจำไว้ว่าแอนมั่นใจในตัว I believe in you and take me as an example that there is no limitations to your dreams.
ค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน